สาระน่ารู้เกี่ยวกับเรื่องขนมปังนะครับ ขนมปัง หรือว่าบาแก็ตนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของขนมปังบาแก็ตนะครับ ในภาษาฝรั่งเศสนะครับ ก็คือเราเรียกขนมปังนะครับว่า le pain นะครับ pain หรือว่าคือจริงๆ ภาษาไทยเรานั้นได้วัฒนธรรมทางภาษามาจากฝรั่งเศสนะครับ ขนมปังนะครับ หรือว่าฝรั่งเศสเราก็เรียกว่า pain le pain นะครับ le ตัวนี้นะครับเป็นเพศชายนะครับ แล้วก็ la baguette นะครับ la baguette แปลว่าขนมปังลักษณะยาวๆ ที่นิยมกันในยุโรป แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ ขนมปัง la baguette นะครับ ที่ฝรั่งเศสนั้นเวลาเราเข้าร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารฝรั่ง ร้านอาหารยุโรปนะครับ หรือว่าร้านอาหารที่ฝรั่งเศส สิ่งแรกที่เขาจะวางไว้ให้บนโต๊ะเรานะครับ ก็จะเป็นขนมปัง ก็เขาจะตัดเป็นท่อนๆนะครับ แล้วก็ใส่ตะกร้าเอาไว้ หรือว่าในสมัยก่อนนั้น ก็เขาอาจจะวางไว้ที่บนโต๊ะเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถกินได้เลยนะครับ เราสามารถกินได้เลยโดยที่ไม่เขาถ้าเรารับประทานหมดเขาก็จะมาเติมให้นะครับ กินขนมปังอย่างไรก็คือกินแทนข้าวนะครับ สมมติว่าเราสั่งอาหารมาอย่างเป็นเนื้อสเต็กมาหรือว่าเป็นเนื้อราดครีม เป็นปลาเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ ทุกอย่างจะทานกับขนมปังขนมปังก็จะเป็นรสชาติจืดเหมือนลักษณะเป็นข้าวนะครับ แต่ละร้านแต่ละสูตรก็แตกต่างกันไปนะครับ เราสามารถหยิบมาดูได้นะครับ เนื้อขนมปังนะครับ เพื่อนๆมาถึงร้านนะครับ ผมแนะนำว่าลองหยิบขนมปังรับประทาน 1 ชิ้น แล้วเพื่อนๆจะรู้เลยว่าบางทีขนมปังเปล่าๆจืดๆ แต่ก็อร่อยจะมีความอร่อย แต่ละร้านจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ มั่นใจในเชฟทำขนมปังได้นะครับ ช่างพนักงานที่ทำขนมปังนั้นเป็นพ่อครัวที่ทำขนมปัง หรือ boulangerie นั่นเองนะครับ เขาก็จะต้องเรียนมานะครับ แล้วก็มีประกาศนียบัตรวิชาชีพมาเขาถึงจะสามารถทำขนมปังได้ดังนั้น ก็ให้เพื่อนๆชิมขนมปังเลย ถ้าร้านไหนขนมปังพอกินเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันอร่อย ก็มั่นใจได้พอสมควรว่าอาหารร้านนั้นจะอร่อยเหมือนกันนะครับ ลักษณะของบาเก็ตนะครับ ก็จะเป็นข้างนอกจะแข็งๆกรอบๆนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ข้างในจะนุ่มๆนะครับ เวลารับประทานนะครับ ก็อย่าใส่เข้าปากแล้วฉีกออกมานะครับ เพราะว่าเป็นเราจะดูไม่ดีหรือว่าเป็นมารยาทที่ไม่ดีนะครับ ให้เพื่อนๆใช้มือบีนะครับ บีขนมปังลักษณะแบบนี้ก่อน บีออกเป็น 2 ชิ้นบีให้พอขนาดเท่ากับปากหรือเท่ากับคำที่เราจะรับประทานใน 1 คำนะครับ อย่าคำใหญ่คำโตจนเกินไป บีให้พอประมาณแล้วก็ใช้มือบีได้เลยนะครับ แล้วก็บางที่อาจจะมีเนยออกมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็เราจะไม่ตัดขนมปังบาแก็ตที่โต๊ะเด็ดขาดนะครับ เราจะถามบริกรว่าเราจะขอขนมปังเพิ่ม เขาจะตัดลักษณะเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะตัดมาให้เรารับประทานบีขนมปังแล้วก็กินเข้าไปนะครับ กับเนื้อกับปลากินได้กับอาหารทุกอย่างนะครับ ถ้าเราหมดเราก็สามารถขอเพิ่มได้ ในส่วนของเรื่องวัฒนธรรมนะครับ ขนมปังเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาคริสต์นะครับ โดยเฉพาะลัทธิโรมันคาทอลิกนะครับ ก็คือว่าเขาเชื่อว่าเนื้อของขนมปังนั้นนะครับ เป็นเนื้อของพระเยซูหรือเป็นพระกายของพระเยซูนะครับ ดังนั้นในพิธีกรรมต่างๆ พิธีรับศีลอะไรอย่างนี้นะครับ เขาก็จะให้เนื้อขนมปัง ซึ่งถือเป็นเนื้อพระกายของพระเยซู แล้วก็ให้ไวน์แดงนะครับ ซึ่งถือเป็นพระโลหิตของพระเยซูนะครับ ก็เป็นหนึ่งส่วนที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องขนมปังนะครับ เราจะไม่กาดบีขนมปังเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ขนมปังที่ฝรั่งเศสนั้น จะเป็นสิ่งที่รับประทานต้องรับประทานใหม่ๆสดๆ เราจะไม่เก็บค้างคืนนะครับ ถ้าเป็นไปได้ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแข็งพอโดนอากาศลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะเริ่มแข็งแล้วก็ไม่น่ารับประทานนะครับ ดังนั้นในมื้อเช้าจะเป็นกิจวัตรประจำวันที่คนฝรั่งเศสหรือคนยุโรปเขาจะไปที่ร้านขนมปังกัน เพื่อที่จะไปรับประทานไปซื้อขนมปังมาทานใหม่ๆสดๆนะครับ ก็ขนมปังที่อบใหม่ๆ ก็จะกรอบข้างนอกนุ่มข้างในมีความหอมในตัวนะครับ หรือบางทีเขาก็จะใส่เครื่องเทศพิเศษเป็นสูตรเฉพาะของแต่ละร้านเข้าไปด้วยนะครับนี่นะครับ อย่างนี้นะครับก็จะมีลักษณะเป็นเม็ดนะครับ พิเศษขึ้นมาทานไปก็จะมีรู้สึกว่ามีกลิ่นมีรสเฉพาะของแต่ละร้านนะครับ ถ้าเราไปเที่ยวเราก็สามารถไปซื้อขนมปังของแต่ละร้านได้ตอนเช้า มีทั้งขนมปังแล้วก็มีทั้งเค้กด้วย หรือว่าไปทานที่ร้านอาหารก็ลองเปลี่ยนดูนะครับ หมายถึงว่าปกติเราทานกับข้าวตลอดแล้วก็มาลองทานขนมปังแบบฝรั่งบ้างนะครับ ก็อร่อยดีเหมือนกัน เปลี่ยนรสชาติแล้วก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมของยุโรปด้วยนะครับ ขนมปังบาแก็ตเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมทางมันเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของประเทศฝรั่งเศสนะครับ ที่ฝรั่งเศสได้รับรางวัลจากยูเนสโกมานะครับหวังว่าข้อมูลนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ เป็นความรู้ที่ได้รับความรู้สาระเพิ่มเติมเกี่ยวกับเพื่อนๆนะครับ อีกทีนะครับ Le pain นะครับ ขนมปังนะครับ แล้วก็ la baguette นะครับ เป็นขนมปังบาแก็ตนั่นเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ